ต่อเลยนะครับ ส่วนใบนี้นี่ อ่าลองเปรียบเทียบนะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะการรีดข้างนะ ผิดพลาดขออภัยนะ นี่นะการรีดข้างรีดลายข้างที่ผมเคยพูดไปนะ ดูนะครับมีรีดลายข้าง อย่างนี้เขาเรียกรีดลายข้างหรือปั๊ม เปล่าไม่รู้นะแนะนำอีกทีนะครับ อ่า ดูนะครับนี่นะนี่ เอ่อ ลายจะนูนขึ้นข้างในจะยุบลงนะ นี่นะ ชัดไหม ดูงี้แล้วกันนะว่าผมก็ ดู ดูงี้แล้วกันเนี่ยอ่ะ เห็นไหม ดูนะครับข้างในมันจะยุบออกข้างนอกนะเหมือนงานดุลลายนะ นี่นะครับ ข้อแตกต่างคือยังไงนะครับลองเปรียบเทียบดูเอานะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ชัดๆเลยนะอ่ะ นี่นะอ่า ท่านผู้ชมหรือลูกค้านะครับ ลองพิจารณาเอาเลยนะครับแล้วลองตอบผมหน่อยนะครับ ว่ามันเหมือนกันไหม ที่ผมพูดนะครับการรีดลายข้างกับการแกะสด แตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้คือคำตอบนะครับ นะ ลายนอก จะนูนนะครับ แต่การแกะสด คือจะจมลงไปแล้วก็เป็นเส้นแต่ละเส้นไม่เท่ากันนะ นี่นะครับ แล้วจะมีงานปั๊ม ก็คือกรอบทั่วไปนะครับกรอบทั่วไปนะอ่าเดี๋ยวผม โชว์พร้อมกันเลยดีกว่าสามใบนะ อ่าลูกค้าจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ งานกรอบเงินแบบนี้ก็มีนะครับ กรอบสแตนเลสก็มีนะครับกรอบเงินก็มีนะ ผมเลยให้ มาอธิบายได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะผิดพลาดขออภัยนะ นี่นะครับ ลูกค้าตัดสินใจเลยว่า งานแกะสดแบบไหน นะครับงานรีดข้างแบบไหนงานปั๊มแบบไหนนะครับ และอีกหนึ่งงานคือ งานหล่อลายนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับเพราะงานผมส่งไปหมดนะครับ งานหล่อลายแต่จะมีหัวสิ่งให้ดูนะครับว่างานหล่อแล้วมาประกอบแต่งานทุกงานจบเหมือนกันนะครับงานจบเหมือนกัน สวยเหมือนกันแตกต่างกันตรงที่ความไว ความคม ความเป็นมิตินะครับลึกตื้น บางนะครับไม่เหมือนกันอ่า อันเนี้ยผมเอามาให้ดูสามชิ้นนะครับลอง พิจารณาเอาเองนะครับว่า อันไหนแกะสด อันไหน กรอบรีด